บิ๊กตู่จัดให้อีกเพียบ ชาวนาและคนจนยิ้มหน้าบาน งบประมาณมาแล้ว เตรียมเคาะจ่ายอีกเพียบในเดือนนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ยิ้มกันหน้าบานเลยนะคะสำหรับครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนะคะ เพราะว่างบประมาณมาเร็วกว่าที่คิด แต่ละโครงการไม่ต้องรอจนถึงสิ้นเดือนอีกต่อไปแล้วนะคะ ทั้งเงินของบัตรคนจนมาใหม่ป้ายแดงเลยนะคะสำหรับเงิน 500 บาทที่โอนให้เมื่อวานนี้นะคะ หลังจากกำหนดเดิมก็คือวันที่ 15 ตุลาคม และชาวนาก็จอดจะจ่ายเงินแล้วหลังจากที่จุรินทร์บอกไม่มีเงินจะจ่ายแล้ว แต่ล่าสุดงบประมาณปี 64 มาแล้วเรียบร้อย และกลุ่มร้องทุกข์ก็ได้เฮดัง ๆนะคะ ขุนคลังคนใหม่แต่งตั้งวันที่ 11 ตุลาคม และเริ่มทำงานวันที่ 12 ตุลาคม จ่อจ่าย 15,000 บาทเต็มทีด้านโครงการคนละครึ่งเริ่ม 16 ตุลาคม วันนี้ทางช่องของเราก็ได้รวบรวมข่าวเด่นมาให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านได้รับฟังกันแล้วนะคะ มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยนะคะ กลุ่มบัตรคนจนก็รับแล้วนะคะ คนละ 500 บาทตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเงิน 500 บาทนี้นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ให้ใช้รูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นนะคะ และสำหรับชาวนานะคะ ข่าวล่าสุดก็มาแล้วนะคะ แต่ว่าวันจ่ายเงินก็ยังไม่ได้กำหนด แต่ยืนยันได้เลยว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้แน่ ๆนะคะ เพราะว่ามันเลยกำหนดเดิมมาแล้ว โดยปีก่อนเข้าตั้งแต่สัปดาห์แรกของเดือนกันยายน และสำหรับเงินช่วยค่าปลูกของชาวนา แต่ตอนนี้เลยกำหนดมาแล้ว 1 เดือน กำหนดเดิมก็คือวันที่ 1 กันยายน 63 เพราะงบประมาณจัดสรรไม่ทันตามที่ทุกๆท่านรับทราบกันดีในก่อนหน้านี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็สบายใจได้เลยนะคะ เพราะว่างบประมาณมาแล้วสำหรับชาวนา สามารถขายได้ทันทีหากงบประมาณจัดสรรลงไปถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็เข้าเกษตรอำเภอแต่ละจังหวัดเรียบร้อยนะคะ และสำหรับเงินชาวนามีเงินไร่ละ 1,000 บาทนะคะ โดยในปีนี้นะคะจะไม่มีเงินค่าเก็บเกี่ยว เพราะนายจุรินทร์ยืนยันมาแล้วนั่นเองนะคะ โดยจะเอาเงินค่าปลูกและค่าเก็บเกี่ยวไว้โครงการเดียวกันเลยก็คือ โครงการเงินพัฒนาคุณภาพชีวิตและผลผลิตประจำปี 2563/64 หรือเงินกำลังใจชาวนา รับสูงสุดไม่เกิน 20,000 บาทต่อ 1 ครัวเรือนนะคะ และสำหรับกลุ่มร้องทุกข์ก็รอเฮดัง ๆ ได้เลยนะคะ เพราะว่าขุนคลังคนใหม่ทำงานไวมาก หลังจากมีข่าวว่าขุนคลังคนใหม่จะเข้ามารับหน้าที่ กระทรวงการคลังก็จัดให้เลย อนุมัติงบประมาณก่อนกำหนดทันทีนะคะ เพราะเหมือนว่าจะเอาใจประชาชนและอนุมัติให้ไวที่สุด ไม่ต้องครบรอบกำหนดเดิมนั่นเองนะคะ และตอนนี้กลุ่มนี้ก็รอกำหนดจ่ายเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะสำหรับกลุ่มที่รอโครงการคนละครึ่งอยู่จำนวน 10 ล้านคนนะคะ ตอนนี้ก็ได้เคาะเงินเตรียมอัดเข้าแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะคะ และก็สามารถเริ่มใช้ได้ทันทีประมาณวันที่ 23 ตุลาคมนะคะ และก็ให้ทุกท่านมาลงทะเบียนพร้อมกันในวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ หากว่ามี SMS เข้ามาที่มือถือแล้ว แล้วก็มีสิทธิ์ใช้แล้ว ทุกท่านก็จะต้องใช้เงินทุกวันให้หมด เพราะเงินจะไม่ทบไปอีกวันนั่นเองนะคะ ก็จะโดนตัดทิ้งโดยทันทีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ